ฮือฮายิวฉัตรมงคลรับสมัครเลขา คนทำแห่สมัครหลังเห็นเงินเดือนค่ะ ทำเอาชาวเน็ตฮือฮาเป็นอย่างมากเมื่อยิวฉัตรมงคลสมแก้ว สามีของเจนนี่รัชนก ได้เคลื่อนไหวเฟซบุ๊กฉัตรมงคลสมแก้ว โพสต์ประกาศรับสมัครเลขาส่วนตัวติดตัวของตน พร้อมเสนอเงินเดือนสุดปังแถมกินฟรีอยู่ฟรี หลายคนเป็นห่วงซึ่งต่างก็อึ้งค่ะ อยากยื่นใบสมัครกันเป็นจำนวนมากเลยทีเดียว โดยได้ระบุข้อความว่า รับสมัครเลขาตัวติดผมเงินเดือนเริ่มต้น ห้าหมื่น กินฟรีอยู่ฟรี กรุงเทพทักมาเลยครับ พิจารณาด้วยตัวเองเป็นรายคน งานเลขาผู้บริหารถ้ายังไม่รู้ว่าต้องส่งรายละเอียดอะไรมาก็แปลว่าไม่ผ่านแล้วตั้งแต่แรกครับ ไม่ต้องงง และบอกว่าเงินเดือนที่ได้มาจากความสามารถเราทั้งนั้น ถ้าผมดูแล้วเก่งจริง ก็เป็นแสนได้สบายมากครับ ซึ่งงานนี้เองชาวเน็ตคอมเมนต์สนั่นค่ะ ไม่ว่าจะเป็นขอสมัครด้วยคนเลขาคือเงาของผู้บริหาร จากความสามารถของดิฉันบอกเลยว่าฐานเงินเดือนต้อง สี่พัน บาทค่ะ